พบกับอาจารย์เจ้านะคะ ดูดวงชาวราศี กรกฎในเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเรื่องงาน
เสียงลูกค้าไม่ชัด เสียงเราเบาเกินไป ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป VT Headset ชุดหูฟังสำหรับ Contact Center โดยเฉพาะ ไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนรอบข้างลูกค้าได้ยินคุณอย่างชัดเจน ดีไซน์สวยน้ำหนักเบา สวมใส่สบายตลอดทั้งวัน คุณภาพเสียงคมชัดระดับ HD รองรับการใช้งานทุกแพลตฟอร์ม ใช้ได้กับโทรศัพท์ IP Softphone Microsoft Teams Zoom และสมาร์ทโฟนทุกยี่ห้อ ทนทานคุ้มค่า อายุการใช้งานยาวนานไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย เหมาะสำหรับงาน Contact Center ฝ่ายขาย งานออนไลน์ และทุกกิจกรรมที่ต้องการการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ เปลี่ยนประสบการณ์การทำงานของคุณในวันนี้ให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ด้วย VT Headset เสียงคมชัดรองรับทุกการสื่อสาร สอบถามสั่งซื้อสินค้าได้ที่ www.ecocomshop.net โทร 063-269-6364
เรื่องงานเดือนนี้นะคะ ดูแล้วก็เรียกว่าไปได้เรื่อยๆนะคะ ท่านที่ทำงานประจำอยู่ก็คิดว่า งานนี้ยังไปต่อหน้าได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไร ท่านที่มองหางานใหม่อยู่นะคะ เดือนนี้ดูแล้วจะมีงานที่น่าสนใจให้เราเข้ามาเลือกเหมือนกันนะคะ ให้เราลองไปสมัคร แล้วก็ลองไปสัมภาษณ์ลองหรือทดลองงานดูนะคะ เรื่องการเงิน การเงินเดือนนี้นะคะ จะมีเรื่องของความขัดข้องบ้างนะคะ อยากจะให้ระมัดระวังเรื่องของรายจ่าย หลายๆอย่างนะคะ ที่เขาเรียกว่าที่อาจจะไม่ค่อยที่เป็นเรื่องฟุ่มเฟือยอะค่ะ อาจจะเป็นเรื่องของความไม่จำเป็นสักเท่าไหร่นะคะในเรื่องของการที่เราต้องดูดีในสังคมอะค่ะ เรื่องของการที่เราจะต้องใช้ของดีมีราคาอะไรแบบเนี้ยไม่ว่าจะเป็น เสื้อผ้ากระเป๋าอะไรก็ตามนะคะก็อยากจะให้ระมัดระวังหรือว่า ให้วางแผนการใช้จ่ายดีๆนะคะ ต่อมาเรื่องความรัก ความรักเดือนนี้นะคะ เรียกว่าการที่เรา ทำอะไรตามใจสักอย่างหนึ่งอะค่ะเลยทำให้ความรักเดือนนี้รู้สึกว่าจะมีข้อขัดข้องหรือมีอุปสรรคค่อนข้างเยอะนะคะ เหมือนกับว่ามีเรื่องของความไม่สมหวังนะคะ เรื่องของการ ที่ไม่ได้ดูแลกัน ที่ดีเท่าที่ควรนะคะ เดือนนี้ก็เลยจะความรักอาจจะไม่ค่อยหวานแหววสักเท่าไหร่นะคะ
หากคุณกำลังมองหาระบบโทรศัพท์ที่ช่วยแก้ปัญหาให้คุณดังนี้ ลดค่าโทรศัพท์ บันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย เพิ่มหรือลดคู่สายภายนอกและภายในได้อย่างง่ายดาย เชื่อมต่อเบอร์ 02 และเบอร์โทรศัพท์มือถือ EcoCall คือโซลูชันระบบโทรศัพท์อัจฉริยะสำหรับธุรกิจที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพของทีมขาย การบริการลูกค้าและลดค่าใช้จ่ายในองค์กร เริ่มต้นเพียงเดือนละ 1,000 บาท ก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยให้ธุรกิจของคุณก้าวล้ำกว่าใคร ปรึกษาฟรีโทร 0632698988 EcoCall เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์